สวัสดีครับผมเสือจากกลุ่ม Guru ล้มโต๊ะนะครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์บอลประจำวันศุกร์ สิบหก กันยายนนะครับคู่แรกนะครับบาเยิร์นมิวนิกพบกับแวร์เดอร์บรีเมนครับผมให้ไปทางอยู่ต่อบาเยิร์นที่สามลูกครับสกอร์ที่คาดบาเยิร์นชนะสี่ต่อหนึ่งครับเพราะว่าบาเยิร์นฟอร์มช่วงนี้กำลังร้อนแรงครับแถมเป็นจ่าฝูงด้วยเชื่อว่าน่าจะสามารถเอาชนะไปได้ไม่อย่างยากเย็นครับคู่ที่สองครับคิโรนากับเอสปันยอนคิโรนาช่วงนี้ก็ฟอร์มแผ่วต่อเนื่องครับแถมรั้งบ๊วยของลีกอีกด้วยส่วนทางฝั่งของเอสปันยอนครับฟอร์มดีวันดีคืนอยู่ท็อปของหัวตารางด้วยเพราะฉะนั้นไปอยู่ต่อเอสปันยอนที่เลทเสมอเลยครับสกอร์ที่คาดเอสปันยอนชนะสองต่อหนึ่งคู่ที่สามครับเป็นสตาร์บุกพบกับมาร์เซย์คู่นี้ผมมองว่าทั้งสองทีมฟอร์มค่อนข้างใกล้เคียงกันครับสูสีขนาดนี้ไปเลยครับอยู่รองสตาร์บุกที่ ศูนย์จุดห้า สกอร์ที่คาดสองต่อสองมีเฮแน่นอนครับถ้าเสมอคู่ที่สี่ครับเวสต์บรอมมิชกับเลสเตอร์ทางฝั่งของเลสเตอร์ครับฟอร์มค่อนข้างดีกว่าชัดเจนครับจะเสียเปรียบแค่ทางฝั่งของเวสต์บรอมได้เล่นในบ้านเท่านั้นที่เหลือค่อนข้างเป็นต่อทั้งหมดเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้อยู่รองเลสเตอร์ที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับเลสเตอร์ชนะไปเลยที่สองต่อหนึ่งครับคู่ที่ห้าครับเป็นทเวนเต้พบกับฟอร์ทูน่าซิตาร์ครับคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่เหมือนกันครับที่ฟอร์มค่อนข้างสูสีกันเพราะฉะนั้นหน้าเสมอจึงเปิดกว้างครับผมให้เสมอที่สองต่อสองให้อยู่รองซิตาร์ที่ หนึ่งจุดสองห้า คู่ที่หกครับดามสตัดกับดินาโมเดสเดนคู่นี้ให้อยู่ต่อดามสตัดเลยครับเพราะว่าฟอร์มในบ้านค่อนแจ่มครับให้อยู่ต่อดามสตัดที่ ศูนย์จุดห้า ครับดามสตัดจะเป็นฝ่ายชนะที่สามประตูต่อหนึ่งนั่นเองและคู่สุดท้ายครับชาลเก้ศูนย์สี่พบกับกอยเทอร์เฟิร์สครับทางฝั่งของชาลเก้ครับเล่นในบ้านค่อนข้างดีทีมกันครับแถมฟอร์มโดยรวมก็ยังเหนือกว่ากอยเทอร์เฟิร์สอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นไปเลยครับอยู่ต่อชาลเก้ที่ ศูนย์จุดห้า ครับสกอร์ที่คาดชาลเก้ชนะ หนึ่งศูนย์ นั่นเองครับและก็สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการรับทีเด็ดบอลจากเหล่าบรรดากูรูล้มโต๊ะนะครับก็เข้ามารับได้ที่ แอท จี อาร์ สองสี่ แอท จี อาร์ สองสี่ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะหรือคลิกที่ลิงก์คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวช่วงเย็นจะพาเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ล้มโต๊ะครับรับรองว่ามีแนวทางคัดเน้นๆให้หวานเจี๊ยบได้ทุกวันแน่นอนและเช่นเคยครับผมขอกำลังใจจากทุกท่านนะครับเพียงกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็จบไปแล้วก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ